รับชมคลิปใหม่ก่อนใคร ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่ตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับที่ดินที่ผมจะพามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูในวันนี้นะครับนี่ครับอยู่ด้านหน้าของผมเลยมีบ้านด้วย นี่ครับแล้วเป็นสวน นี่ครับ สวยมากครับคุณผู้ชมนี่ครับเนื้อที่นะครับทั้งหมด12ไร่เศษๆนะครับมีรั้วรอบขอบชิดและก็ปลูกผลไม้ ทำสวนนะครับยกล่องเอาไว้ เพียบเลยผลไม้ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะพร้าว หรือจะเป็นอื่นๆอีกนะครับนี่ครับคุณผู้ชม ก็ เหมาะกับลูกค้าท่านไหนที่ชอบบ้านสวนนะครับ ทำเกษตรทำบ้านพักอยู่ในตัวครบครันหมดเลย นี่ครับเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูบ้านก่อนละกันนี่ บ้านที่ทางเจ้าของเขาทำไว้นะครับก็ทำไว้อย่างดีเลยนะครับนี่ครับ รั้วเป็นรั้ว ก่อ หินอ่อนนะครับแล้วก็ เป็นสแตนเลสด้วยนะครับ นี่ครับ ภายในบ้านทางเจ้าของเขาก็จะยก สูงไว้ประมาณสัก2 เมตรนะครับแล้วก็ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ ทางเจ้าของเขาทำเอาไว้สวยเลยทีเดียวมี2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำแล้วก็ จะเป็น1ห้องครัวนะครับมีแอร์มีกล้องวงจรปิดนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสามารถ มีกระเป๋า1ใบเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ภายในบ้านนะครับภายในบ้านนี่ ภายในห้องนะครับ ก็ปูกระเบื้องไว้อย่างดีตกแต่งไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ตรงนี้ จะเป็นทางเข้าห้องครัวและห้องน้ำนะครับพอดีทางเจ้าของเขาลืมเอากุญแจมานะครับก็ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับผมจะพาเข้าไปชมในบ้านนะครับ นี่ครับ สภาพที่ดินนะครับก็จะเป็นโฉนด3ใบนะครับคุดแดงนะครับเป็นโฉนดคุดแดงก็จะมี นี่ครับมีบ่อเลี้ยงปลาไว้ใช้น้ำทำเกษตร มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับบ่อที่ทางเจ้าของเขาขุดเอาไว้นะครับจะเป็นตาน้ำเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม สวยมากๆเลย ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากตัว อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ประมาณสัก10กิโลนะครับ10กิโลถึง15กิโลนะครับผมก็คร่าวๆเอาก่อนนะครับ นี่ครับ น้ำ ที่เจ้าของเขาได้ขุดเอาไว้นะครับก็จะ ล้อมรั้วลวดหนามแล้วก็ทำเป็นก่ออิฐบล็อกเอาไว้นะครับ นี่ครับ เนื้อที่ทั้งหมด12ไร่กว่าๆนะครับก็นี่ครับ ปลูกบ้านทำสวน ทำฟาร์มเขาทำฟาร์มหนูเล็กๆนะครับแล้วก็มี ห้องพักของคนงานด้วยตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูด้านหน้าก่อนดีกว่า นี่ครับ นี่ครับสวยมากๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับที่ดินแปลงนี้นะครับก็อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับคร่าวๆก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ180กิโลนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าที่นะครับก็จะมีรั้วรอบขอบชิดแล้วก็จะเป็นถนนคอนกรีต สลับกับลูกรังนะครับ หน้าที่ดิน ก็ห่างจากถนนลาดยางนะครับ เส้นที่จะไป สระแก้วหรือจะไปปราจีนบุรีนะครับก็ ด้านหน้าเนี่ย ห่างประมาณสัก 400-500 เมตรนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ทางเจ้าของเขาจะปลูกเป็นต้นมะพร้าวเนี่ย เป็นทางเข้าเลย นี่ครับถ้าลูกค้าท่านไหนหาที่ ที่เขาทำไว้แล้วนะครับก็แปลงนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม ก็ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านมีนะครับนี่เพื่อนบ้าน ติดกับที่ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นทาง รั้ว ที่เจ้าของเขาได้ทำเอาไว้นะครับ นี่ครับ ติดหน้าถนนเนี่ยคร่าวๆประมาณสัก100เมตรนะครับ นี่ครับคร่าวๆสัก100เมตร อยู่ในชุมชนใกล้ตลาดนะครับตรงนี้จะเป็นเขาเรียกบ้านเขาพกานะครับ ก็รู้สึกว่าจะอยู่ห่างตลาดเนี่ย ตลาดเขาพกาสัก 1-2 กิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับส่วนใหญ่ก็จะปลูกมะพร้าวและมะม่วงเป็นหลักนะครับ นี่ครับ นี่ตรงนู้นถึงเสาไฟฟ้านะครับคือเขตแดนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ นี่คุณผู้ชม ฝั่งตรงข้ามของที่ดินเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านนะครับไม่เปี่ยวครับไม่เปี่ยว หมู่บ้านเพียบเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเปี่ยวเดียวดายนะครับตรงนี้ ไม่เปี่ยวแน่นอนอากาศดีมากนะครับขณะที่ผมถ่ายทำเนี่ยตอนนี้ วันที่ เดี๋ยวผมดูวันที่ก่อนนะครับ วันนี้วันที่4 ธันวานะครับ ก็เวลา เที่ยงนะครับที่ผมมาถ่ายทำ นี่ครับ เนี่ยเพื่อนบ้านออกหน้าประตูมาเป็นหมู่บ้านแล้วนี่นะครับ เป็นหมู่บ้านบ้านนี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับ นี่ครับมะพร้าวที่เจ้าของเขาปลูกก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปดู ในสวนสักหน่อย นี่ครับ ทางเจ้าของก็ จะปลูก เป็นมะม่วงขนุนนะครับที่ผมเห็นคร่าวๆนะครับมะม่วงขนุนน้อยหน่า มะพร้าวนะครับ นี่ครับพาเข้าไปดูสักหน่อย คือที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับเจ้าของเนี่ย เขาทำเต็มบริเวณพื้นที่เลย นี่ครับตรงนี้จะเป็นชะอมนะครับชะอม นี่ครับ สวนมะม่วงสวนขนุนแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนทางหน้าบ้านนะครับทางหน้าบ้าน หน้ารั้วเลยนะครับ ที่เจ้าของเขาได้ทำเอาไว้ นี่ครับ สวยมากเลยครับ แล้วก็เจ้าของดูแลดีมากนะครับ หญ้านี่ยัง ไม่รกเลยนะครับก็ น่าจะตัดออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูด้านหลังมั่งนะครับด้านหลัง นี่ครับ จริงๆถ้า ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ซื้อ แล้วก็อยากจะปลูก เป็น ทุเรียนนะครับทุเรียนเนี่ย พื้นที่ยังเหลือเยอะเลย นะครับปลูกได้เลย ดินที่นี่ปลูกได้นะครับ นี่ครับน้ำดีด้วยน้ำดีด้วย เจ้าของเนี่ยเขาจะขุดบ่อไว้2บ่อนะครับตรงนี้1บ่อนะครับแล้วก็ นู่นไปสุดด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปดู <coughs> นี่ครับ อันนี้เจ้าของเขาปลูกเป็น แก้วมังกรนะครับ นี่ครับก็ใช้ ภูมิปัญญาเกษตรพอเพียงนะครับ นี่ครับ สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับเพราะว่าที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย12ไร่กว่าๆ ก็อยู่ ตำบล ศาลาลำดวนนะครับอำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็อยู่ห่างจากกรุงเทพนะครับอ้างอิงจากฟิวเจอร์พาร์คแล้วกันนะครับก็ประมาณ190 กิโล นะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็น ร่องนะครับร่องน้ำ ที่เจ้าของที่นะครับเขาได้ทำเอาไว้นะครับ นี่ครับ เดินระบบน้ำไว้พร้อมเลย นี่ครับ บางทีเจ้าของเขาก็ ใช้วิธี พายเรือเล่นนะครับพายเรือเล่นได้เลยนะครับ พายเรือเล่น รดน้ำไปพายเรือไปนะครับอ๋อมีความสุขเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังอีกสักหน่อยนะครับ ต้องมาดูของจริงครับคุณผู้ชมสวยมากๆเลย เหมาะกับ เป็นบ้านสวนเชิงเกษตรนะครับหรือจะมา แคมปิ้งนะครับก็เหมาะนะครับเพราะว่า หน้าหนาวเนี่ยอากาศดีมากเลยครับที่นี่ เดี๋ยวผมให้ดู ตรงห้องพักสักหน่อย นี่ครับตรงนี้ทางเจ้าของเขาก็ทำเป็น โรงเลี้ยงไก่นะครับ นี่ครับตรงนี้ ก็เป็นห้องพักอีก3ห้องนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม3ห้องนะครับอีก3ห้องเท่ากับว่า ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีเป็น5ห้องนอนเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับตรงนี้ เจ้าของก็ปลูกเป็นมะนาวนะครับมะนาว นี่ครับมีแอร์นะครับมีแอร์ด้วยนะครับ มี เหล็กดัด ติดไฟโซลาร์เซลล์เอาไว้หลายจุดเลยทีเดียว แล้วก็มะพร้าวเนี่ยเจ้าของเขาลงเยอะมากนะครับเยอะมากเลย เฉพาะมะพร้าวนี่ ก็ราคาหลายตังค์แล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับเนี่ยแต่ละต้นที่ผมเห็นเนี่ย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ครับใหญ่ๆหนึ่งคนโอบได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ตรงที่ผมพาเดินด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เขาจะเป็น มะพร้าวเนี่ยปลูกเป็นรอบแดนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ ที่ผมมองด้วยสายตาเนี่ยอีกเยอะเลย ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปเนี่ยก็ สามารถประยุกต์เป็น สวนทุเรียนได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ไฟฟ้าน้ำประปาก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมากเลยครับก็ต้องมาดูครับอยากให้มาดูจริงๆแปลงนี้คาดว่าไม่น่าจะอยู่ได้นานนะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยเจ้าของเขาจะปักเป็นเสาปูน เอาไว้หมดแล้วนะครับ ส่วนด้านขวา จะเป็น เสาปูนพร้อมกับลวดหนามด้วยครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับก็ไม่ได้ลึกมากนะครับร่องน้ำนี่ก็ประมาณ ต่างระดับจากพื้นที่ผมเดินเนี่ย ประมาณสัก น่าจะ50 เซน แต่ว่าปลาเพียบเลยทีเดียว นี่ครับ เจ้าของเขาเลี้ยงปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า ปลาในน้ำเพียบเลย นะครับ นี่ครับก็พื้นที่12ไร่ครับถือว่า เจ้าของเขาออกแบบและทำได้คุ้มมากเลยทีเดียวนะครับแปลงนี้ ในร่องนี้เขาเดินระบบน้ำไปหมดแล้วนะครับ คือซื้อไปเนี่ยมาปรับแต่งประยุกต์ อีกนิดอีกหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมว่าแปลงนี้ นี่ครับมะพร้าวต้นใหญ่แล้วครับ แต่ก็ยังไม่เห็นลูกนะครับก็น่าจะ อีกไม่นาน ที่ดูด้วยคร่าวๆนะครับดูด้วยสายตา ก็เดินเหนื่อยเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับแปลงนี้ นี่ ตรงนี้ คาดว่าน่าจะลึกหน่อย นะครับ น่าจะสัก1.50 เมตร เพราะว่า เอาดินมายกโคกตรงนี้ สูงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะยกโคกที่ผมเดินเนี่ย ค่อนข้าง สูงกว่าระดับพื้นประมาณเมตรหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ห่างจากอำเภอกบิน ประมาณ 30 กิโลนะครับ แล้วก็ จากชายแดนอรัญญประเทศนะครับ ก็ ไกลครับ100 กว่าโล100 กว่าโล นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำด้านหลังนะครับ ที่ทางเจ้าของเขาขุดไว้ เนื้อที่บ่อนะครับ ดูด้วยสายตาน่าจะประมาณ 200 ตารางวานะครับบ่อนี้นะครับ รอบๆบ่อก็ปลูกเป็นต้นมะพร้าว เหมือนกันนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ เป็นแนวรั้วหมดเลย นี่ครับ สวยมากเลยครับคุณผู้ชม ถ้าหาที่เชิงเกษตรนะครับ ปลูกบ้านทำสวน ทำแคมปิ้งไว้พักผ่อนอยู่อาศัยนะครับ แปลงนี้ เพียบพร้อมเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ อยากให้มาชมครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับ ผมเบียร์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ในคลิปนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมนะครับ จนจบคลิปครับ ขอบคุณครับ